เอาละครับมาติดตามอีกสถานการณ์หนึ่งเถอะคุณภูผาเรื่องของที่จังหวัดพิษณุโลกเรา
ครับ ไปดูในเรื่องของการตรวจสอบนะครับสะพานครับเป็นสะพานสลิงในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกทางด้านของอบจพิษณุโลกก็ร่วมกับอำเภอวังทองไปตรวจสอบเพื่อที่จะให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ ว่าที่ร้อยตรีอิทธิพลบุพศิริครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกลงพื้นที่กันไปเพื่อตรวจสอบสะพานสลิงข้ามแม่น้ำเข็กครับซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งบ้านวังดินสอตำบลตำบลวังนกแอ่นนะครับหมู่ที่สี่ถึงหมู่ที่เก้าเลยตำบลชัยนามอำเภอวังทองเพื่อที่จะดำเนินการปรับปรุงครับแล้วก็ซ่อมแซมให้มีความพร้อมใช้แล้วก็สามารถสร้างความสะดวกสบายปลอดภัยแก่ประชาชนด้วย
ครับ ครับ
หลังพบว่าบริเวณพื้นสะพานแล้วก็เสาราวสะพานชำรุดบางส่วนนะครับเกรงว่าจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุกับพี่น้องประชาชนนั่นเอง
อืมอืม ครับต้องขอขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนนะครับเพราะว่าเส้นทางดังกล่าวเป็นเขาเรียกว่าขนส่งทางการเกษตรพี่น้องประชาชนใช้สัญจรค่อนข้างจะบ่อยเช้าไปไร่เย็นกลับนาก็จะใช้กันบ่อยดังนั้นความปลอดภัยก็สำคัญยิ่งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลด้วยนะครับ
ครับ อืม
ดังนั้นทางด้านของการตรวจสอบแล้วเนี่ยอบจเองก็จะทำการเร่งซ่อมแซมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ต่อไปต้องขอขอบคุณครับผมบอกหลายครั้งแล้วเนี่ยผมถูกใจมากกับรองอิทธิเนี่ยนะครับหลายครั้งแล้วแสดงฝีมือตั้งแต่ช่วงภัยแล้งน้ำมาฝนตกไฟไหม้ขอให้บอกรองอิฐนะครับถึงที่แน่นอนแต่ยืมตังค์ไม่ได้นะฮะ
ครับ ครับ